สวัสดี กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่ 3 แล้วที่วันนี้เกดมาเนาะก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะเกดทิติมาคุมชนนะคะ ในที่รู้จักกันของคนโซเชียลก็คือน้ำใสใจเย็นนะคะ ก็วันนี้เกดมาก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลและป้องกันเพื่อไม่ให้การแพร่กระจายเชื้อของโรคโควิดอ่ะมันแพร่มากขึ้นเนาะก็ตราดก็ยังเป็นเมืองที่ปลอดภัยอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ถามว่าจังหวัดตราดรณรงค์เยอะนะคะ แล้วก็จังหวัดอื่น เกดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นช่วงโรคโควิดไป ได้ด้วยดีด้วยกันนะคะ ก็ตอนนี้ผลกระทบไม่ได้มีแค่เพียงพนักงานประจำ ไม่ได้มีแค่นักธุรกิจไซส์ใหญ่ๆ ทุกคนได้รับผลกระทบหมด ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คนค้าขายธรรมดา คนรับจ้างธรรมดา ชาวสวน ชาวไร่ยังไงได้รับผลกระทบหมดเลย ก็เกดก็คนนึงที่ได้รับผลกระทบ เพราะว่าบ้านเกดก็มีธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเลย แล้วก็ถามว่าอาชีพงานประจำล่ะได้รับผลกระทบไหมก็ยังได้รับผลกระทบ แต่ถามว่าในยุคนี้ทำไมทุกคนได้รับผลกระทบแล้วทำไม ต้องบอกว่ามันในทุกวิกฤตต้องมีโอกาสเนาะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนหาโอกาสในสิ่งที่ตัวเองเลือกแล้วว่าใช่ ให้ทำสิ่งนั้นในช่วงเวลานี้แหละที่ทุกคนอาจจะถูกกักตัว 14 วันอาจจะปิ๊งไอเดียอะไรออกมาได้หลาย ๆ อย่างเนาะก็วันนี้เกดขอให้เพื่อนๆทุกคนเนาะที่มา ดูหรือว่ามาฟังก็อยากให้ทุกคนพกแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ ก็จะทำให้เรารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรป้องกันเชื้อโรคเข้าหาเราให้ได้น้อยที่สุดทำยังไงก็ได้ อย่าให้เราต้องไป contact เชื้อโรคเพราะเราเล่นกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันอันตรายมาก ถ้าเรามั่นใจว่าร่างกายของเราแข็งแรงพอ ถ้าเราบวกกับการป้องกันที่ดีก็จะทำให้เราแข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วยได้ในวันนี้ ก็วันเนี้ย เกดก็เป็นวันแรกที่ได้ลงเวรเร็ว แล้วก็มีโอกาสได้ก็มาแนะนำเพื่อนเนาะไปไหนก็ให้มีแอลกอฮอล์ติดตัวเอาไว้ แอลกอฮอล์สเปรย์พ่นถ้าจะจับอะไรก็เป็นไปได้เอาส่วนที่เราไม่ค่อยได้ใช้สัมผัสสิ่งนั้น ถ้าเป็นประตูก็ให้ใช้หลังมือหรือว่าหลังของเราผลักประตูออกไป ถ้าจะกดลิฟต์ก็ใช้ข้อศอกในการกดลิฟต์เนาะแล้วก็ตอนเข้าลิฟต์ก็อย่าไป contact อะไรกับใครเยอะ แล้วก็เป็นไปได้ให้สวมแมสทุกครั้งนะคะ แล้วก็ก่อนนอนหรือตอนเช้าตื่นมาถ้าเป็นไปได้คนที่ตื่นปุ๊บให้แนะนำกินน้ำก่อนสักแก้วหรือ2แก้วก่อนแล้วค่อยไปแปรงฟันนะคะอันนี้ก็จะช่วย boost ร่างกายเราให้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าเป็นตอนเย็นก็แนะนำให้กินแคลเซียมหรือนมอุ่นๆก่อนนอน เพราะว่าถ้าเรากินแคลเซียมไปก็จะช่วยซ่อมแซมเราในช่วงที่เราใช้ร่างกายเราในการทำงานเนาะก็แคลเซียมก็จะไปซ่อมแซมทุกส่วนของร่างกายเราให้ดีขึ้นของเกดก็มีอันนี้ที่เกดตั้งรูปบนหน้าผากไง วันนี้เกดก็กินในส่วนของแคลเซียมของเกดที่กินก็คือตัวนี้เกดกินแคลเซียมเพราะว่าตัวนี้ดีมากเลยบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่แคลเซียมมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนวิตามินดีทั้ง1ช้อนทำให้เราดูดซึมแล้วก็ซ่อมแซมได้เลยถ้าเรากินแค่แคลเซียมธรรมดาอาจจะมี แคลเซียมแคปซูลทำไมมีคนถามว่าทำไมไม่กินแคลเซียมแคปซูลล่ะบางทีแคลเซียมแคปซูลกินมากก็มีผลในการตกตะกอนอาจจะทำให้เป็นนิ่วได้ก็วันนี้ good night แล้วกันนะคะขอทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะบ๊ายบาย